สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป่องปายสุขุมชนครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ ก้อยขม กับจุตับหวานกับผักขี้ริ้วครับเอาแบบเต็มระบบเลยครับผมอยู่กินข้าวปลาครับผมกับไอ้กับซ้ายไอ้กุ๊กครับผมทั้งนี้อันนี้ไอซิดครับมาเป็นทีมครับมื้อนี้ครับกินข้าวปลาครับผมมาแซ่บๆน้ำกันครับบ่บอกหลายอย่างผักเต็มถาด
ครับผม
มาเด้อกินน้ำกัน
สวดถาดจนพูนครับ ปลาสินงัวนี่สดๆเลยพี่น้องบ่วันแวะซื้อมา บ่มีแนวแก่ข้าวบ่พี่คอแห้งแม่
ฮะ
บ่หลายคอแห้งพี่แนวแก่ข้าวเขาอยู่ไส มาครับต้องแก่ข้าวด้วยเนาะนี่
เสียงอ่าวไหม เป็นตะเสียบตะนัว กินยำใดกับรสชาติเก่าแต่ยังกินอยู่ครับ
อุ้ย ไม่พักอีเลือดคุยเอารถ
ตับ น้ำจิ้มเจียบ อู้บาดเดียว ใส่ละซ้อนมาหันเนี่ย ตับกับอันนะ เดี๋ยวคู่กันแท้ครับ คำใหญ่ๆ
นั่งกอกแจ๊กกอกแจ๊กอยู่แซ่บปะ
แซ่บครับ
นี่เขาเอา
นะ ซ้อนๆแต่เจียวเนี่ยครับ เผ็ดดีขนาด
จำมั้งหรือเปล่า
ตักใส่ห่อเห็นเนาะ แก้เผ็ด หนังไก่ย่าง
เนาะ
แค่เผ็ดเอาห้อยเงี้ยแจกออกไป
ห่อนผมนี่ล้มเลย
ล้มมาผัดเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้
ห่อนผักโคโล
หันทรงลมสิไวๆอยู่
ตับหวานลองไปเป็นได
แก้ข้าว
แก้ข้าวเด้คือวางซั่น มาพี่น้องมา มันได้หวานปะ
ครับสด เนี่ยสดขนาดครับ ร้านเนี่ย บ่ได้สดแต่เมียสดฮอดมือแม่ค้าวางเช้านี่
เนาะพอพื้นเนาะ แมงวันแมงวัน แมงมันจับหน้าผาก
อืม
บ่เพื่อนแม่ค้าเนาะ
อืม
มือขาดจากปากเลยพี่น้อง ปาดสิ้นแล้วเด้ ปาดสิ้นแล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
มีของคมเท่าไหร่
เพิ่นเอามีดวางไว้เพิ่นวาง มือจังได๋ยังตวัดไปถึงมีดหม่องนี้ขาดจากปากได้เย็บเด้นี่
อืม
หนังหม่องเนี้ย
อืม
ต้องเย็บบ่เย็บนี่บ่เซานะบ่คือจังทางนอกนี่เนาะ
งาม แม่นครับ บ่เซาง่ายแล้ว
เอาเขาห่อนี่คือใหญ่คักแต่ว่า
อืม งาม
ได้ห่อนี่ได้อยู่
อืม แต่ว่าก็
เอาแมง
คัน
มันจับหน้าผากโตๆอย่างเงี้ยเจ้าบ่คันบ่
ถึงเนี่ย
มันก็สิบ่เซาเร็วเพราะว่ามันขาดแต่คันมันสอดนี่คือจั่งนิ้วผมมันทะลุนี่
จบ
มันเซาเร็วเพราะว่าหนังมันบ่ขาดมันแค่เสียบนี่ทะลุขึ้นนี่ ปรากฏ หนังบ่ได้ขาดออกมันเลยเซาเร็ว
แต่อันเมื่อเช้านี้หม่องนี้นะเวอะออกจังซี่แล้วหม่องนี้ ข้อยคิดว่าต้องได้เย็บนะ
นั่นแหละ แม่น
แม่นบ่
ตั้งละเอียดตั้งอีเซาไว้
แม่ค้าปากบ่ออกเลยพี่น้อง ยืนแข็งเก้อเด้อแบบว่าอัน ให้พ่อเพิ่นนึกจังไดนะ
ขนาด
มาเบิ่งแล้วยืนแข็งสิ
แม่ค้าซีตาเนี่ยใส่แว่นตาอันบักใหญ่หนึ่ง <laughs> คุยคำใหญ่ๆกันนะ
หยุมเอา เขาต้องตั้งมันสูงหน่อยสิมันยังเห็นหน้า <laughs>
คำนี้
เล่าถึงใครเมื่อไหร่ถึงผม <laughs> เขาเอิ้นว่าเหล่าบ่ไม่แม่นเหล่ามั้ง
น้ำ ซา น้ำซา <laughs> ในนี่แก แต่เสียบอยู่
ตรงว่าปีนี้
มื้อหน้าไปหาต้มไก่ต้มปลา
ตรงว่าปีนี้มาเฒ่าข้างเนาะ
อยู่น้ำคลอง <laughs> ของแดงหัวท่านได้งอกอยู่
<laughs> พี่น้อง
ไอ้พวกจะงอกมันหนวดนะ
ตรงว่าปีนี้เฒ่าครับเนี่ยมาวันงอกมาได้หนวดเนี่ยขาจนผุนนี้ออกมา
อันนี้บนเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วกลับมาเที่ยวนี้
โอ้ย
ไป งานศพยายมาครับ
ท่านประสิทธิ์ตาสวดบโกกเลย
ไปบวชให้ยายมา เมาข้างครับเมื่อคืนเมาเบียร์ เก็บไม่สบายบางเช้านี่
เอาเนี่ย มันเนี่ยเข้าขนาดนี้
เมาทั้งเบียร์พื้นทั้งเบียร์เจ้าของเมาเลยบัดนี้
แต่เคี้ยวกินครับ
แม่น นั่งไม่ก่อน
นั่งลงนี่พอดีขนาดเห็นบ่เห็นน้องกินบ่
นั่งเจ็บๆครับนั่งเจ็บๆเดี๋ยวจะเฝ้าตามต้องหัวเอาครับผม
ไม่เห็นสดเอาเนี่ยตับอ่ะ ผมมัน หั่นเป็นลูกเต๋าให้
เดี๋ยวเสร็จก่อน คือเป็นดำๆมาอยู่ใต้ไป
มันเป็นเพียเป็นบ่น้องแม่นน้องแม่นน้องแม่
แม่นอยู่ครับ
มันแค่ ไวรัสซื่อ
ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นซื่อครับ นี่ครับ ตับตับตับครับ อันนี้แม่งหน่อย
มันต้องนักแก่ข้าวบ่มเนี่ย มันใส่บ่เกี่ยวอะ
ผักใส่เบิดทุกอย่างครับยังเสียบปี้ครับตั้งอยู่พี่ตึง พี่
โอ้ย
ผมใช้ว่าท่านเบิดยังพี่โหระพา โอ้ยบาดนี้จัง
สรุปว่า
ชีลาว
อันนี้
หยุมใช่ครับคุณ
ขวดนี้ มัดอีหลีบ่นี่กินข้าวข้าวเดียวนี่ เฮาสิบ่อัน ไปใส่ได้บ่เด้
นี่ครับบาดนี้
จวดบึ้มไม่เหลือว่ะเอาแจกข้าวก่อน เอานี่ก่อนเนี่ย
เตรียมโบกครับ บาดนี้เดี๋ยว อันนี้ก่อนเนาะวันนั้นมือสั่นเลยเห็นว่า เจียวจักหน่อยครับบ่ต้องไหลมาวันเพิ่นเฮ็ดเผ็ดแล้ว
โอ้ยคักแน่ คือบ่แก่ข้าวจักดอก ไม่ตามจะบวกตามอ่ะโอ้นี่แก่ข้าวอีหลีบ่นี่ โอ้แบบว่ากินแล้วมันข้าวแล้วจังแก่ที่หลังอ่ะโอ้ยเข้าใจแล้วกัน เนาะพี่น้อง ตาสวดประกอบพี่น้องคำตาสวด
ครับเนี่ย
ฝากกันได้พี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆไม่ได้ครับพี่น้องกดเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมที่ได้คลิปมันมวนมาให้เบิ้งให้สู้ให้เบิ้งครับผมเอาจวดเบิ้งกันดู
แค้นบาดนี้ตบด้วยน้ำครับ
โอ้ คักขนาด เอาน้ำบ่ ฮาด ห่อนเอาเนาะ ไปหยุมบ่ทันได้ถือจุข่อยอยากหยุมแหมให้ข่อยหยุม
ตั้งแต่นั่งมาบ่ท่านมีลมมาจักแอะเลย
ลาบเลือด มานี่แซ่บ
คักเนี่ย อากาศก็ได้ สมว่าหนาวอ่อนอยู่ดีครับ
ยังเดือด
โอ้ย
ลูกชายเห็นลูกชายเบิ่งหัวเราจะบอก
จังหน่อยน้อง อันย้ายใหญ่มาได้โทรศัพท์ที่เปิดเบิ่งแล้วบาดนี้
อนาคตยูทูบเบอร์ที่พี่น้องนี่สองทางนี่ เพื่ออันเนาะคือว่าแหละเนาะครับเนาะทั้งวัน เบียเวียกเบียงานไปอยู่บ้านอยู่ซองผู้หนึงอยากเฮ็ดอันหนึงอยากใส่เบ็ดผู้หนึงถนัดใส่เบ็ดหาทำมาหาอยู่หากินเนาะ สร้างอาชีพไปในตัวเอาจังพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วก็อยากเฮ็ดกะ เฮ็ดได้ได้พี่น้องบ่ต้องไปสนผู้ใดว่าจังไดก็ตามเฮ็ดไปโลดเฮ็ดถิ่มไว้ ฮอดมือมันดิปังมันก็ปังของมันเองนั่นแหละ <laughs> แค่นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันไม่ได้พี่น้องเด้อนั่นแหละช่องน้อยๆครับผม เพื่อเฮาโอ้ยโอกาสข้างหน้าเพื่อเฮาดังน้ำเขา
ใบบก
มันนี่ลมพัดเย็นสวยเนาะ
โอ้บาดนี้มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยบ่ทันผิวปากของแม่นบ่มานั่ง
มาแล้ว
เขาเจ้าว่าโบราณว่าผิวปากเอื้อนลมเนี่ย
วันนี้ขอจะเอาอีกสัก3ตัวเอาไปแกงมืออนป่า
ได้อะ
สุดปลา ปลารถพี่น้องไง ปลาตัวท่อพี่ล่ะ
ปลาคอตัว ตัวใหญ่
เอามาทำไปตั้งตากแดดมันสิบูดเนี่ย
อหย่าง
ทำเนี่ย
บูดปะนะพี่น้องที่มันกวนเราเนี่ย มาบางหันนี่นี่ คักบ่มูเจ้าว่า
พุ่นตั้งตากแดดข้าวเดียวฮ้อนมืดๆเลย
เอาให้หมดเด้อเอาให้หมดถาดเด้อ
โอ้
บ่หมดถาดบ่หมดถาดจะลุกเด้อ
เย็นครับเบิ่งใหม่ๆข้างหลัง
สิ้นได้สิ้นมากิโลหนึ่งก้อยหมดเลยพี่น้องกิโลหนึ่งแล้วก็ตับกับนี่ ก้อยหมดเลยครับผม กินแซ่บๆนี่ประมาณนี้หยุ่ม
เดี๋ยว พาไปเดี๋ยวส่งพิกัดคลองให้ เจ้าเจ้ายังไปก็ไอ้กุ๊กเลยเพราะว่ามอไซค์กุ๊กบ่ค่อยนี่
หยังอี ฮะ
เจ้าไปก็ไอ้กุ๊กเออแม่นเจ้าไปก็ไอ้กุ๊กข่อยสิวมอไซค์กับน้าปู
ๆ
ไปไหนอะ
คลองพุ่นแล้ว
ทั้ง
ได้ปลาต้มเลย
ไปได้อยู่ทั้ง
บางเลนน่ะ
ต้มปลาเดี๋ยวข่อยเอาเครื่องไปพี่
แม่น
เอาเตาแก๊สไปเลย
ไม่มันขี่มอไซค์ไปได้อยู่ทั้งพุ่น
เอารถกระบะไปเอาเตาแก๊สไปเลย
โอ้เออเนาะจากเชียงเซามันไกลเนาะ ว่าไอ้วันเราต้องเอารถกระบะไปนะ เออเจ้าจังน้ำไปผู้เดียวก็ได้เดี๋ยวส่งพิกัด
ก็บ่ตกเดี๋ยวข่อยไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำนั่นแหละนั่นแหละเจ้าจังค่อยน้ำไป
ข่อยไปน้องกินกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเห็นน้องกินสู้พี่สู้น้องเบิ่งนะ ต้มปลาต้มแกงปลาอยู่ข้างแบบบรรยากาศธรรมชาติ
มีหม่องหนึงบรรยากาศดีขนาดครับแบบมันจะเป็นคลองอยู่ทาง
สรุปว่าเขาจะกินเขาจะกินเขาจะคุยกันให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้โหทั้งกินทั้งคุยแล้วฟังว่าหัวมวนเนี่ยก็เนาะเจ๊เข้าไปนี่ยังเข้ากันมวนแล้วโอ้ย
ไปดีว่ะมา มานำมึงดู นี่มาแซ่บยำไหนแซ่บอยากจะค้ำเนี่ยมา
ผักยกก่อนเผ็ดครับ ใจเย็นๆ ไม่ยิ้มง่ายหรอกยิ้มนี่กับพอดีละชิดได้ไปอีก2-3ตัวกับเมียครับมันห่อน <laughs> ห่อนคักห่อนเนี่ยโอ้บาดนี้
มาแล้วลม
ลมวีวีเลย แก่เขา <laughs> แก่ไปแก่มาสิเบิดขวดที่ว่านะ <laughs> ขวดก็บ่ได้ใหญ่ดอกครับขวดต้องขวดน้ำปลาหนึง
เอามา
ธรรมชาติครับธรรมชาตินั่งอยู่ใต้กกไม้เป็นธรรมดาไม่มงไม่ไม้ นี่ คำ บื้อ เบิดเท่านั้น แค่นี้บ่จุงว่ามาปาดอยู่นี่ครับ
จุกเจ้าแซ่บไอ้กุก
เอาแบบงาม
มันอ่อน
นี่ต้องใส่อย่างนั้นแบบ จิ้มเลย ไม่ใช่บักพริกกับบ่กล้าใส่ครับแจ่วกับเผ็ดบ่แห้งละ
ได้เนี่ยป่ะ
<laughs> โอ้อันนี้
ไปช่วย
นี่อันนี้มันแซ่บครับ
พี่น้อง สังหวานเนาะจุอมขมแล้วครับ เอาจวดก่อนครับ
โหระพาเอาผักห้องแบบนี้ งามคำใหญ่ๆมาลึบบึบบับ ตับครับตับอู้ตับไอ้กุ้งนี่เหลือหลายอยู่เด้ เนี่ย ตับ ตับ
ทุบบ่ข่อยเป็นผู้เล่นทิชชู่ผู้เดียวบ่เนี่ย
อันนี้ ผ้าอ้อมครับ
หมดอีหลี
นั่นเลย
โพดโพด เอามือคือบ่แบ่งตับให้กูกินน้ำเลย ให้กูได้กินเสียไปตับ
กินแล้ว
โอ้ยถูกไปเห็นตับตัวนี้นี่เดี๋ยวตับไหมพี่เอาไหนพี่ นี่
นุ่มดีครับ
เอาแน่
บ้านจ้วย
ไม่ต้องไปห่อมันดอกเอาใส่ส่วนสดเอาหลด
บ้านโจกออกมาไหม
มันบานปะ
มาแซ่บบ่เขาแซ่บ
เข้าปะ
บ่
หึนกันดังปะ
บ่หึนบ่หึน
เอาให้ชัวร์ ก็ยำแกะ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 
ฮะ
หรือว่าหึนหรือบ่หึนหึนจังหน่อยบ่ ฮะ
บ่เผ็ดบัดนี้ บ่หึนบ่หึน มันสดสด ถ้ามันหึนนี่สมบักตับชิ้นเลยๆครับ ตอนนี้ ยำตับบ่พอครับยำว่าพี่ชมเจ้าของ
แม่งแตกเลย ที่ซบขาดจากวางเลยบ่นี่ ขาดละ
<laughs> แบบนี้
เชากัด ปากกระวัง
ว่า
มืด
มันพี่ศพเป็นตับมันนิ่มคือกันยำว่าพี่ศพเจ้าของ
มันจะมืดบ่ คือทรงมันจะมืดมามืดดิเนาะขยักมันหลดเองเนาะ
ฮะ แม่นะโอ้แจ้งปะเนี่ยแล้ว มึงเนี่ยโอ้ยคุณผู้รอโอ้หน้าผากคือใหญ่เลย
ปากได้พี่น้อง
เสีย หน้าทงหน่อย
เอาให้มัดเอาให้มัด
เหมือนเนี่ย
ต้องเฝ้ากินไปเรื่อยน่ะ
ลมกำลังเย็น
บ่ หมดหามลุกแล้ว ไปสิพาไป
ตามด้วยแก้ข้าว
ข้างหลังนี่บ่อปลาดิพี่น้องนี่ มาหาปลาดินี่ บ่อนี่แห้งบ่อผุนทั้งน้ำทั้งหน้ามันบ่อประมาณจัก เรียวบางเหลือประมาณจัก3
โอ้
ป๊าดแดดบัด
สบ 30 40อยู่บ่ครับ
บ่เสีย 30 40 50พุ่นละแต่ได้พุ่นนี่
30 40 ไร่ครับ
เกินอยู่
เดี๋ยวเบิ่งทรงเหรอ
ถ้าแม่น เฮ็ดนาก็แม่นได้เงินหลายแสนอยู่ครับ
50พุ่นละค่อยว่า บ่30เลย
บ่นะมันแม่นเป็นร้อยไร่พุ่น
ถ้า
พื้นที่มันน่ะ
แม่นเป็นไร่นาก็แม่นเฮ็ดนาได้หลายหลายหมื่นอยู่
บ่ใหญ่คัก
พื้นที่ของเจ้า เขาเจ้าเลี้ยงแต่ปลาเป็นฟาร์ม ฟาร์มปลา
มาแซ่บๆปอบไปเลี้ยวมาดีไหม
เกียร์หน่อยนี่นะ
เดี๋ยว
จัดการกันนะ
มันเป็นอย่าง
เผ็ด เผ็ดดีขนาดครับผม
โอ้โหพาย
โหระพาแก้เผ็ดครับ กอดไปเลยบาดนี้
คือมาดูแต่
<laughs> 1 2 3กินอยู่3คนน่ะ มาดูว่าท่านมา <laughs> เอาอันน่ะ ซ้ำนิทานกล่อมเล่นไฮโลอยู่ในโบกสางอยู่ในสางเนี่ย นี่ผู้ใดได้อยู่บ่นี่บ่รถแล้ว
สรุปว่าเขากินไปเขาบวกไปพอมันบ่เนี่ย กินไปบวกไปบ่
แม่น
ก้อยขมก้อย ก้อยขมขมจุ จุ
เผ็ดทั้งก้อยทั้งจุ
จุตับสด แล้วก็ ยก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 บวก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 นี่บ่
แม่นนะ เดี๋ยวปลาคอใหญ่ของเขามาแก่นั่นเนาะ ไปแก้แค้นปลาคอ ปลาคอใหญ่ผมรุดเบิดทุตัว <laughs> เบ็ดขาด
จะคำกัน
แบบนี้ เบ้ยจัง
ที่แรกมันก็ซื่อๆอยู่มันก็จวดมันก็ พี่น้องเอ้ยเหมือนตาบ่ขึ้น
เอาบะเขียใบบาดนะครับ ใบโบก นี่
มวนซืนน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อ
โอ้ เขาท่าครับ ไม่ต้องบรรยาย
เบื้องแดดบาดนี้
ไม่สบายยังไงอยู่ไหน
เก็บของเมียไปยังครับ เดือดร้อนมาเนี่ย
เสี่ยงกับชีวิตขนาดได้แดดแห้งไปเนาะ แดดแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย เขาไปนอนเว้นเขาไปนอนเว้นกันบ่แต่บัดนี้เขาจังไป แรงๆเขาจะไปตกอยู่นี่นะ
เจ้าจำเป็นตอนนั้นว่าที่คอลเซ็นเตอร์โทรมาไหมชั่วมือนี่คอลเซ็นเตอร์มารูปแบบเก่าเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว แบบ Facebook อ่ะ มาแบบ Facebook อ่ะแบบว่า ให้เขาไปว่า ได้เงินรางวัลแล้วให้เขาแบบ โอนเงินค่าเสียภาษีไปก่อนจังซี่นะ
บ่ได้
นั่นน่ะ มารูปแบบ กลับไปแบบเก่าอีกแล้ว เริ่มต้นใหม่
โอนภาษีหยังมึงสิบ่ได้บ่มีดอก
บ่มีเนี่ยบ่มี
มีแต่ เฮาไปรับเงินเขามาจากทางบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนแล้วเฮาจัง ส่งบัตรประชาชนกับ ส่งบัตรประชาชน กับเลขธนาคารเฮาแจ้งเฮาต้องเขียนขีดขั้วไปพร้อมว่าเฮาใส่สำหรับเสียค่าภาษี สำหรับเสียอันนี้แล้วเป็นค่าภาษี เราคือเขาโอนเงินเข้ามาให้เฮาก่อนแล้วเด้บ่แม่นว่าให้เฮาไปโอนเสียจังซี่เด้โอนเสียบ่มีแบบนั้น มีแต่แบบเนี้ยแบบว่าเสียเงินมาให้เฮาแล้วคือว่าเฮาได้เสียค่าภาษีตัวนี้เขาสิไปเอาอันบัตรตรงของเฮานี่ ที่เฮาส่งไปเขานี่ไปเสียไอ้กำกับภาษีจังซี่นะ ที่เขาได้เสียให้เฮาหันเฮาให้เฮาเสียให้เขาแบบนั้นบ่แม่นเขาต้องหักจากกิจการของเฮาที่ว่าจังเฮาไปจ่ายค่าภาษีโดยตรงจังซี่นะเขาจะหักเอาของผม
ถั่วต้ม
เอาแม่ เอาให้กู ท่านถึงกูเดียอยู่มันเป็นไดเดี๋ยวนี้
เอาผมยกไปป่ะ
ไอ้กุ๊กแม่ข่อยยกแล้วว่างั้นแล้ว
เจ้ายกข่อยยกด้วย
เอาเจ้าพี่เอาดูแต่
ไปว่าเป็นแล้วจังแม่นไปเป็นไประบาดนี้แจ้งหอดไป ไม่อยากกี่ภาค
พาดเกือบแล้วดิเกือบ เอานี่ไหน นี่ตับอยู่นี่ท่านนี่เห็น เอานี่เขาสิบ่จงให้สิ้นให้สร้างเขากินน้ำมันเม็ดเลยบ่เขาสิสั่นมาเลยบ่ว่า
ฮะ
เออเจ้า ฮะบ่จงให้สิ้นให้สร้างกินบ่
ที่ในสร้างอยู่ใส่ครับผม
สั่นหมดหลด
เอ้ยทางนี้กรอบดีครับ ขอทายอยู่ โอ้บาดชีว่าก็ได้
เจ้าเห็นหยังพี่
ใบบก
ใบบก
เอา
ใส่เข้าไป
ตลับ
หวานบ่
หวาน
แม่กุ๊กให้เราเนี่ย บ่ว่าของเราต้องอันนี้ป่ะข่อยว่า
อิหยังครับ
ต้องบักสองสาว
เฮ้ยบ่นั่นอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะผมสิสบาย
บักสองสาวให้เรา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาไปเฮ้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เอาก็ยกแล้วว่างั้น
บ่แม่นต้องเอาก่อนดิมันจัง
มาวันเพิ่นมาต้องเอาก่อนมาเอาทีหลัง
ทำไมไก่ทั้งพี่ทำไมไก่ก่อน มันต้องเฮ็ดจังไดบัดนี้ ต้องใส่แก้วไปเนี่ย
ใส่เลยนี่เดี๋ยว
มาคักเนาะ หวานจ่วยพี่น้องเอ้ย สุดแล้ว
มาไม่กินอีหยังก็ วุ้นเยลลี่ครับ
มันเปียกปานใดบ่ครับเจลลี่แนวนี้
นุ่มหวาน <laughs> เอาเยลลี่บ่เป็นถ้วยไหมครับ
บ่
คือยังวุ้นไหม
ไอ้กุ๊กเด้ไอ้กุ๊กเอาหน่อยพี่เอาหน่อยมันเป็นจังไดมันหึนบ่ อันนึงกันดังบ่พี่
บ่นะ
บ่
บ่ขึ้น
จัดไป นั่นล่ะ
เจ้าเอาแท้บ่
เอาให้เจ้า
ว่าวันเอาผมรับประกันเลยครับ
ค่อยคุย
ผมรับประกันว่ามีห่างครับว่าวันกิน เพราะว่ามีพุงครับ อีหลี
ต้องหมดอ่ะ ว่าโพดว่าเหลือเอามาแล้วนั่น เอาตักไปให้แล้วเอาดู พี่น้องนี่ตักให้ท่านประสิทธิ์ดิ
โง่ยว่าให้กุ๊กเอาเบิดเลย
ไอ้กุ๊กว่าให้ไอ้ซิดธรรมดาเอาพี่เลย อันนี้เนาะแก่เขา
บุ้ย บายบายบาย
สีได้ลาพี่ลาน้อง
เอาสั่นบ่
มันคลิปยาวแล้ว
ยาวอยู่อ่ะ
ยาวกับขนาดเลย
โอ้เดี๋ยวตัดออกจากเครื่องกันได้ดอกเนาะ ก็ตั้งกินทั้งโสกันธรรมดาแล้วเบาหนูหัวมวน
เอาลูกโดดเอาลูกโดดป่ะ
อู้อย่าว่านะครับเผ็ดเดียว ตอนนี้ตะแก้วกับเผ็ดแหละครับผม
เกือบ
บ่ได้แก้
ได้บักสองเสา
เนี่ยคำยังไงแก้เขากัน
โอ้ยมาปวดมาเหลือจวดจาดฟาดบึ้มเลยล่ะ
ผ่านมาสั่งหัวกอกบัดได้คือเวิร์ดบัดนั่น
ปาดคุณสามได้บ้างกันสามตอนเลี้ยงกันใส่ไร ตับหวานไหม ผู้เดียวมาเจอพี่หลงก็ปวดมาเหลือแต่เจ้าปวดทางน้องเจ้าอยู่เนาะ โอ้ย เสียปะ เอาอยู่ปะเอาไปสองเช้าปะ
จบได้เขาใช้คำ
คักขนาด
พอดี ไปแบบนี้เมียเขาครับ
เอาวันนี้ได้ก็ได้เวลาได้พี่น้องจะบัดดีได้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนั้นนะครับขอบคุณหลายสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันให้หมู่อ้ายไซเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง ว้าให้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปไปนำกันนะครับพี่น้องเอาจวดจาดฟาดปึ้มมิลีมื้อนี้ครับเอามากินข้าวปลานะครับแซ่บม่วนซื่นคือเก่าครับจังได๋ก็ฝากได้นะครับพี่น้องเอาจังซี่บ่าววันกับหมู่อ้ายเพิ่นก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ